สวัสดีฮะทุกคน วันนี้เอ็มจะพาทุกคนไปกิน ชาบูใช่ไหมมันคือชาบูนะ ที่ร้านโคโรโคโรกัน นี่เราจะถึงแล้วนะฮะ อันนี้เขาอยู่เขาเรียกว่าเส้นอะไรนะเจ๊
ร่วมเริงชัยค่ะ
อันนี้คือถนนเส้นร่วมเริงชัยนะ
ข้างค่ายทหาร
ข้างข้างข้างค่ายทหาร มันจะมีคาเฟ่เมื่อก่อนที่โด่งดังชื่อเลยนะอะไรนะ ชื่อฝรั่งเศส
เซซิโบ
เซซิบงนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่ได้กินมาประมาณ
เขายังเปิดอยู่เลย
6-7 ปีแล้ว
นี่ยัง
นี่ จะถึงแล้ว เย่เย่เย่ หิวมากหิวมาก โอ้โอ้มีร้านอาหารสัตว์ด้วยซึ่งเราไม่กินนะ เรากินร้านอาหารคน
เราจะใกล้ถึงเราต้องเลือก
ใกล้ถึงแล้วนะ
ที่จอดรถนะจ๊ะ นี่ไง ไปเลย
โคโรโกโร จริงๆเขาใช้ตัวผิดปะมันต้องเป็นตัวโคปะ แต่เขาเป็นความตั้งใจเนาะ
โอ้ เขาต้องใช้โค้ดไหน
ต้องใช้โค โคที่เป็นหัวใจอะใช่ไหม
อ๋อโค้ดต้องเป็นตัวไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเลย นี่ร้านน่ารักมากทุกคน ว้า
ประกาศที่จอดรถ
ว อู้น่ากินน่ากินน่ากิน ฝนไม่รู้ว่าฟิล์มดำหรือฝนจะตกฟิล์มดำนะฟิล์มดำนี่ถึงร้านแล้ว ราชามาเซ <laughs> ไม่ได้ใช่ไหม นั่งไหนนั่งไหนดี เรานั่ง
ไม่รู้ไหม
อ้าวมันไม่มีที่นั่งแบบอันนั้นแล้วเหรอข้างนอกไหมอยากนั่งข้างนอกเหรอ
ไม่อยากนั่งนอก
อ่ะนั่งข้างนอกนั่งข้างนอกก็ได้โอเคเราจะนั่งข้างนอกนะ แต่ให้ดูบรรยากาศข้างในก่อน ร้านมินิมอลมินิใจมาก นั่งไหนเจ๊ริมถนนเลยเหรอ
อะไรนะไม่เลือกไปเรื่อยดู
เอาตรงนี้ไหมมันจะได้ไม่ริมถนนมากเกินไป
ได้ดิ อะไรนะ เคยค่ะ
มานานมากแล้วเนี่ยอ๋อ
ซุปอะไรดีคะมีซุปอะไร น้ำดำน้ำใสทงคตสึ
น้ำดำน้ำใส ทงคัตสึ อะไรวะอะไร
เอาทงคตสึอันนึงอ่ะ
แล้วอะไรก็ได้
เอาเรื่อยๆหนึ่งเหรอ
เจ๊เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ทงคตสึ
ทงคัตสึได้
ทงคตสึ
ครับ
อ่ะแล้วบอกพี่มา
ฮะ อ๋อ
กะหล่ำปียำน้ำมันงา
เออเอ็มเอาเป็น เอามาเลยเจ๊อะไรก็ได้
โอเคยำสาหร่ายเอากุ้งสดไหม
<laughs> เออที่ ผักผักเนื้อเนื้อ
พอนสึเอาซอสพอนสึด้วยเนาะ
พอนสึพอนสึใช่
เอาซอสทุกอย่าง
เอาทุกอย่าง
โอเค
เอาชีสด้วยมอสซาเรลล่าชีส
ไข่ไก่สำหรับทานดิบเอาไหม
เอาเต้าหู้ไข่หนึ่ง
กี่ฟอง เอาหนึ่งฟอง
อันนี้ก็
ได้แล้วเนี่ยเนื้อ
เนื้ออยู่ตรงไม่แน่ใจเนื้ออยู่ไหนอะ
เราไปหยิบเลยนะ
อ๋อโอเคอันนี้จะเป็นราคาอยู่ที่33399บวกบวกนะทุกคนแล้วก็จะมีแบบมี choice ให้เราเลือกนะ นี่ซื้อข้างในเนี่ยก็จะมีแบบตัวบุฟเฟ่ให้เราตักเนี่ยเราจะพาไปดูกัน
เอา
เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าข้างในมีอะไรที่เป็นแบบสามารถ all you can eat and you can drink นะ นี่จะเป็นเครื่องดื่มครับ มีน้ำเปล่าเก๊กฮวย แล้วก็ชาพีชนะ อันนี้คือเติมได้ไม่อั้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ร้านมีนะ เนื้อใบพาย ริบอาย เสือร้องไห้ ผักเยอะๆเลยเจ้เออเห็ด <laughs> เนื้อสันคอลิ้นวัว นี่นะฮะ นี่ปึ๊บ และสำหรับคนที่ไม่กินก็จะมีหมูก็มีนะ ไม่ทานเนื้อหมูก็มี นี่ หมูชาชู หมูสันนอก มาเองครับ มากินเอง ใช่ใช่ อันนี้ก็คือเติมได้ไม่อั้นเลยใช่ไหม ในราคา 399 บวกบวกนี่ อันนี้คือคนสุขภาพดีหมายเลขหนึ่งนะฮะ เราเลือกร้านนี้เพราะว่าเราจะกินผักแล้วก็ได้โปรตีนเน้นๆ ใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นโปรตีนเหรอ
มันไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็อย่ามาถ่าย
<laughs> อ๋อโอเค นี่ สำหรับตรงแบบ self-service เนี่ยเราก็แบบตักได้หมดเลยนะทุกคน ตื้อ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  I love เห็ด I love mushroom
โอเค
นี่
เอามาครึ่งอะไรอะยังไม่ได้ตักไปเยอะ
เอาทุก mushroom เลย แล้วก็เขามีแบบไอศครีมด้วยนะไอศครีมนี่เป็น homemade ป่ะฮะ หรือว่า อ๋อ อ๋อมีสั่งเพิ่ม ไอติมตัก มีไอติมด้วยนะทุกคน นี่ นี่อ๋อเปิดเปิด นี่ตักได้ไม่อั้นนะครับ เซเลบท่านหนึ่งที่โคราชฝากร้านได้ไหมคะ
ฝากร้านบิ๊กอินขอเรา
<laughs> โอ้ นี่ฮะ ว้าว จัดยิ่งกว่า influ อีกจ้า นี่
นี่คืออะไรอะเราสั่งอะไรไปวะเนี่ย
จะ อันนี้เป็นแบบ all you can eat นะเป็น unlimited นะทุกคน นี่
นี่คืออะไรอะ
เรื่องนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ๋อเป็น feel แบบไส้กรอกทอดเหรอ
หรอ อร่อยไหม
เฮ้ย ดี
เหมือนไส้กรอกแดง
เหมือนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะเออเออเออ
เหมือนไส้กรอกแดงหน้าโรงเรียน
เฮ้ยดีอ่ะเพลินมากเลย
เออ แล้วเขามีอะไรมาให้อีกนะ อันนี้คือโอโคโนมิยากิปะ
ใช่โอโคโนมิยากิ
โอโคโนมิยากิ แล้วก็
อันนี้กะหล่ำผัดงา
กะหล่ำ มาดูเนื้อดีกว่า นี่เนื้อ
อันนี้ ribeye
ว้าว อาย โอเค
นะมีอะไรแล้วก็มี ribeye ใบอันนี้ใบพาย
เออ เออ น่ากินมาก
ก็อันนี้ลิ้นวัว
นี่คือกุ้งช็อตทุกคน โอ้ย
ก็เหมือนตรงริมทะเลเลยอ่ะ
เออ feel แบบแคลิฟอร์เนียเหรอ ไม่ใช่ ฟลอริดา อันนี้เป็นกุ้งช็อตนะ
เฮ้ยกุ้งดูคุณภาพดีมากเลยอ่ะกุ้งดู
จริงเหรอ
ดูดิ
เนี่ย confirm จาก คนทำอาหารนะ กุ้งแบบเด้งดึงใช่ปะ
เออดูแบบดีมาก
เฮ้ยน่ากินอ่ะ เออ
ชิมค่ะถ่ายไว้ให้ดูหน้าตาแบบ
เราต้องชิมไม่เป็นไรเจ๊เรา real ๆให้
โอเค นี่ถ่ายแกแล้วเนาะไม่ได้ถ่ายแกแล้วเอามาแล้ว
หาใช่นี่นะ กุ้งช็อต น่ากินมากเลยอ่ะ
อืม
ฉ่ำเด้งมาก อู้หก
ดีมากบอก
แบบ อันนี้ยกโต๊ะได้เลยไหม ในตอนเนี้ยถ้าเรามาเช็คอินที่โคโลโคโลนะแล้วแบบ เราเช็คเอ้ยถ้าเราให้ร้านโคโลโคโลเราเช็คอินนะเราจะได้นี่ด้วยเป็นกุ้งดองนะ โอ้น่ากินมาก
โอเค
แล้วก็มีสาหร่ายมาด้วยนะ ซึ่ง เราเนี่ยก็ความน่าจีนน่าใจใช้ตะเกียบเป็นของเราเราก็จะแบบ
ถ้วยเอียง
test
ถ้วยเกลือเอียง
<laughs> เราจะ test โอ้ไม่เป็นไรเรียวๆเราจะ test นะทุกคนคุณมันน่ากินมากอ่ะ
เอาละน้ำก็เดือดอ่ะกิน
เออน้ำก็เดือดอ่ะทุกโอ้ ขอโทษ
จริงๆต้องมีข้าวเนาะแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราเลยอย่างนี้เลยเปลือกกุ้งก็ไม่แกะนะกินเลย โอ้ไม่เอาละเอากินอย่างนี้เลยละกัน
เออ อบป่ะ
อืม อร่อย
ดีป่ะ
ฉ่ำหวานเนื้อดีมากเลย
โอเค
น้ำเดือดแล้วทุกคนไปต่อกัน อ่ะเนี่ย
อ่ะต่อ
กุ้งดองจะเป็นถ้าโปรโมชั่นเดือนนี้จะเป็นโปรโมชั่นเช็คอินรับกุ้งดองนะคะ
อ่าโอเคค่ะ
ครับ
แต่ว่าลูกค้าสั่งได้ไม่อั้นเลยนะคะเพราะว่าขอบคุณที่มารีวิวให้นะคะ
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรเอาคิดตามจริงไปเลยไม่เป็นไร
ได้ไม่เป็นไรค่ะลูกค้าสั่งตัวนี้ก็สั่งได้ไม่อั้นเลย
เออ อ๋อขอบคุณค่ะ
เนื้อขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ใส่เข้าไป
ไปเข้าไป
โยนเข้าไป
กระเจี๊ยบเราไว้นี่นะ
อืม ได้
กระเจี๊ยบเราย่างหรือเราต้ม
แล้วแต่เจ๊เลย ใส่เข้าไป
ใส่แบบ
อืม ใส่เข้าไป
ไม่มีความแบบ
เรากินแบบจริงจังจริงจัง
ไปจ้ะไปจ้ะไป โอเค มาเห็ดใส่เห็ด
เกิดเหตุ ว้าว I love mushroom I love ฟังใจ
ยิน ชอบเห็ด
I love ลาสปอร์
เอ๊ะ
<laughs> อุ้ยอันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้จะเป็นสลัด
สลัดนี่
สลัดมีในเมนูนะคะ
มีอะไรเมนูอ๋อขอบคุณครับ น่ากินมาก เรามาดูผู้หญิงเอล24กินกันนะคะทุกคนวันนี้ปังปัง
นานๆทีค่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดือดเดือดเดือด
ขออนุญาตใช้มือ
ใส่เลยจ้า
ตายละ ล้นอ่ะรอก่อนแล้วกัน
ร้อนร้อนอ่ะรอก่อนรอก่อน
อันนี้นะคะ
อันนี้เป็นชีสอันนี้เป็นชีส
ชีส เราวางเลยได้ใช่ปะใช่ปะเราวางอย่างนี้ปะ
วางอะไรได้อ๋อ
แล้วเนยกระเทียมมันไม่ได้แบบวางอย่างนี้หรอโอเคไม่เป็นไร
ไม่รู้อ่ะเอ็มก็ไม่ <laughs> เรา
มา เนยกระเทียมไว้ทานค่ะ
น่ากินมากทุกอย่างคือแบบดีไปหมดดีไปหมด โอ้แม่ <laughs> ตะเกียบคือทำลายล้างคือแบบ อยากชิมโอโคโนมิยากิ
อืมอืม
ชอบมั้งคะนี่เราจะกินโอโคโนมิยากิกัน
แต่มันมาในรูปแบบของการม้วน
นะ จะลวงปะ
นี่มา
นี่ทุกคน ดูดีมากเลยดูดิโอ้ อร่อย คุ้ม เป็น399ด้วยคุ้มอร่อยเนาะ อร่อยเนาะ มึง สิ่งที่อื่นมันแบบ คือที่เนี่ยเรามากินเป็นครั้งที่สองนะครั้งแรกที่เรามาคือแบบเรามากินแล้วเราประทับใจมาก
มันแบบไม่มีเนาะ
คือต้องบอกว่าจุดเด่นเลยอ่ะร้านเขาสะอาดก่อนอันดับแรกสะอาดสองคือแบบ mood and tone อ่ะดีแล้วก็ เรารู้สึกว่ามันเป็นร้านชาบูที่มีคุณภาพเลยคือเจ้าของแบบน่ารัก ไม่รู้ว่าเจ้าของน่ารักไหมไม่เคยเจอแต่หมายถึงว่ารู้สึกว่าเขาตั้งใจทำ
ตั้งแต่สาขาเก่าอ่ะเราเคยแบบเราเคยเจอไข่ที่มันแบบมันไม่สดอ่ะ เขาก็แบบเปลี่ยนให้คือเขาแบบ action ได้
อ่า อ่
ดีมาก
พี่สาวเคยเจอแบบไข่ที่ไม่สดเหรอคือเขามาดูแลอะไรอย่างเงี้ยดีมากแต่ว่าแบบ
ดีมาก
คือการทำร้านอาหารมันเกิดเรื่องพวกนี้ได้นะเข้าใจได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเขาแบบ จะแก้ไขปัญหายังไง เฮ้ยอยากให้ดูน้ำจิ้มอยากให้ดูน้ำจิ้ม เยอะมากนี่ อันนี้น่าเป็นอะไรอ่ะ
วิซีฟู้ดนี่มันมีสี่อันแต่เขามีสามช่องก็เลยตักมาที่แบบอย่างเงี้ย
เป็น ซีฟู้ด อ๋อ ซีฟู้ดพอนสึนะ
ไม่ใช่เออไม่ใช่ไม่รู้
ไม่ใช่เหรอ ซีอิ๊ว อันนี้จิ้มแจ่วอีกอันหนึ่งเลยไม่รู้
นี่พอนสื่ออันนั้นไม่รู้อะไร
แต่พอนสึอยู่นี่ นี่ไส้กรอกโรงเรียนไส้กรอกแดงโรงเรียนที่เป็นไส้กรอกแดงจริงๆ น้องนะ
เออน้ำล้นแล้ว
กินกันดีกว่าทุกคน เข้าสู่คอนเทนต์ อันนี้เป็นน้ำซุปทงคตสึเนาะ
ใช่ค่ะ
ทงคตสึแปลว่าอะไร
จะเป็นขาวๆเลยอ่ะน่าจะกระดูกหมูว่าทำเคี่ยว
ทำมาจาก กระดูกหมูนะ
ไม่รู้นะไป recheck ก่อนนะ
น่าจะเอ็มก็เดาว่าอย่างนั้นเหมือนกัน เราลองเนื้อดีกว่า ดูดิ คือเราก็ใช้ตะเกียบไม่เก่งนะทุกคนแต่ว่าเราก็จะพยายาม
นุ้ยพอนสึอร่อยเนาะ คือถ้าเอาเนื้อไป grill ก็ได้แล้วก็จิ้มกับเกลือก็อร่อยแล้วอ่ะ
อ๋อชอบของต้มไม่ชอบของย่างไม่ชอบกินหมูกระทะชอบกินชาบู
อ๋อ
เอาว่ารู้สึกว่าของย่างไม่ดี
เหรอ
หรือเปล่าวะคิดไปเอง
ไม่รู้
มโน มาแล้วนี่คือกิวด้งนะฮะกับไส้กรอกโรงเรียน กิวด้งทางนี้กิวด้งทางนี้ ว้าว นี่ กองทัพต้องเดินด้วยข้าว พระแม่โพธิ์ศพรักเรา
อู้เชี่ยเชี่ย
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบมื้อหนักๆนะที่เนี่ยเขาก็มีกิวด้งนะแล้วก็มีบูตะด้งนะแต่ว่าเราชอบกินเนื้อแล้วก็มีไข่สำหรับทานไข่ดิบทานกับข้าวนะเราก็จะมาเป็นคนญี่ปุ่นกัน เย่ ปังปังจ้า และนี่ก็คือข้าวหน้าเนื้อกิวด้งไข่ออนเซ็นของเรา ชิมก่อน โปรตีนเน้นๆเลยอะ อร่อย อันนี้คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยนะทุกคน ก็คือแบบกินได้ไม่อั้นเลยถ้าอยากกิน ในของเราเจอ และหนึ่งในไฮไลท์เมื่อมาทานโกโรโกโรนะฮะ ก็คือไอศกรีมบ๊วย homemade นะ อันนี้คือจะรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วนะ เป็นไอติมที่เขาทำเอง
อืม
นี่เห็นไหม Don't worry
เบียร์
บิลุ happy บอก เดี๋ยว YouTube ใจนี่ อร่อยมาก เนี่ยวันนี้เราก็กินหมดแล้วนะ ไม่ทุกคนเห็นไหม เรากินแบบ เหลือนิดๆหน่อยๆแต่ไม่เยอะมากนะ นิดเดียวเอง สำหรับเพื่อนๆที่สนใจถ้ามาเที่ยวโคราชนะ ก็มาแวะกันได้ที่ร้านโกโรโกโรอยู่แถวร่วมเริงชัยใกล้ๆค่ายทหารนะ เป็นบุฟเฟ่ต์399 บวกๆเนาะ ของเราหมดไปประมาณ 800
ชิมชิมชิม มันเหมือนอันเนี้ยลูกอมห่อแดงๆอ่ะ
อ๋อ
บ๊วยอ่ะ
วัยรุ่นยุค 90 นะ ใครเป็นวัยรุ่นยุค 90 จะจินตนาการไอติมนี้ออกเพราะมันเป็นแบบไอติมรสบ๊วยแบบเหมือนลูกอมซองสีแดงๆเลยทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย